อยู่ที่ไหนคะ
ตลาดลาวนะคะจังหวัดบึงกาฬค่ะ
จังหวัดบึงกาฬค่ะ จังหวัดที่ 77 ของประเทศไทยนะคะ แล้วเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของแดนอีสานนะคะและตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวนะคะ
อีสานถูกต้องค่ะ ไทยลาวค่ะ
ซึ่งจะมีทุกวันเช้า วันอังคารและวันศุกร์นะคะ
และศุกร์
สินค้าในตลาดก็จะหลากหลายนะคะ แต่ว่าสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานก็จะเป็นเครื่องจักสานที่ทำจากไม้ไผ่ วันนี้เรามาเจออะไรคะ
นี่ค่ะ อะไรนะคะ
ข้องลอย
ข้องลอยนะคะ
ลอย
เอาไว้
ครับ ใส่ปลา
ใส่ ปลา
ใส่ปล
ครับ
ทำไมเขาเรียกข้องลอยอะคะ
า
มันเป็นองค์ปุ้งนี่ครับเป็นองค์ปุ้งแล้วก็เอาโฟมใส่นี่แล้วมันจะลอยไปเลย
อ๋อ
อ๋อลอยตามเรือผูกตามเรือ
ลอย ลอยตามเรือแล้วก็ผูกใส่เอวนี่ไง
อ๋อปลา
ไหนลองทำให้ดูได้ไหมคะ
เอาเชือกผูกใส่เอวนี่ก็ลอยเดิน
อ๋
อ๋
ไป
อ
อ
เอาโฟมใส่ตรงนี้นะ
ก็คือลอยตามน้ำไปใส่ปลาปลาก็ไม่ตาย
ครับ โอ้ยไม่ตาย
อ๋อเขาเลยเรียกว่าข้องลอย
ครับ
แล้ว
ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้คล้องไม่ลอยค่ะ
ข้อง
ข้องไม่ลอย
คล้องคู่ใช้ยังไง อันนี้ใช้ยังไงอะคะ
ก็ใช้เหมือนกันแหละจ้ะนี่เอาตั้งไว้ตรงนี้ก็ไม่ลอยไม่ได้เลย
ไม่ลอยอ่ะข้องไม่
อ๋อมันจะจม
ไม่ลอยถ้าเราไม่ใส่ถ้าใส่ก็ลอยได้ใส่โฟมไง
ลอย
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
ผูกเอวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ผูกเอวก็ได้
ผูกเอวก็ได้
จ้ะ
อ๋อ
เอวก็ได้
อย่างนี้ใส่ได้กี่ตัวลง
อุ้ย หลายตัวอยู่ครับ
หลายตัว
<laughs>
น่ารักค่ะ
ขายยังไงขายยังไง ขายยังไง
อันนี้140
แล้วอันนี้อะคะ
140
อันนี้230จ้ะ
อ๋อลดได้นะคะลดราคาได้
ก็ได้นิดหน่อยจ้ะ
ถ้าไม่ได้เอาไปใช้งานนะคะ เป็นของแต่งบ้านก็เก๋ดีนะคุณน้อง
เนี่ยค่ะไปใส่ดอกไม้นะคะแล้วก็วางตกแต่งบ้านน่ารักไปอีกแบบ
ใช่ใช่ใช่ โอเค
โอเคค่ะ
บางคนเขาจะเอาไปห่อยไว้ตัวครับไป
อ๋อ
มัก
อ๋อ
อนุรักษ์
อ๋อใช่
เห็นของงามๆเนี่ยเอาไป
อนุรักษ์ ของ
ห่อยไว้
ใช่
งามๆอันนี้มาจากไหนมาจากไหน
สวยเนี่ย
มาจากนู่นครับนาว่านครพนม
นาว่าอ๋อนครพนม
อ๋อ
เดินทาง